สวัสดีครับผมเสน่ห์ศรีสุวรรณนะครับจากรายการ Money Talk วันนี้จะมาบอกข่าวดีสำหรับเพื่อนพนักงาน JTEKT ทุกท่าน กับโครงการที่เรียกว่า Money Saving ออมเงินเพื่อชีวิตที่ดีกว่านะครับ ผมจะมาเป็นวิทยากรบรรยายครบเครื่องเรื่องการเงิน จะให้ทุกท่านได้รู้ว่าการให้เงินทำงานนั้นคืออะไรนะครับ เราทำงานเราใช้เวลากับเรื่องของการทำงานมากมาย เงินทองที่เราได้มาท่านทราบไหมครับว่าเงินของเราช่วยเราทำงานได้ครับ การให้เงินทำงานนั้นเงินไม่มีเวลาหยุดนะครับ เงินทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมง กับการที่มันออกดอกออกผลได้ผลตอบแทนกลับเข้ามา ไม่ใช่ในรูปแบบของเงินฝากเท่านั้นนะครับ ยังอยู่ในรูปแบบของการที่เราลงทุนและทำให้เงินของเรานั้นงอกเงยอีกด้วยครับ ในหลักสูตรนี้ทุกคนจะได้ทราบถึงวิธีการบริหารจัดการการเงินของเรา เพื่อสร้างความมั่งคั่งในชีวิต ชีวิตของเรากับความมั่งคั่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ในขณะที่เราทำงานวันเวลาที่ผ่านไปนะครับ เมื่อถึงวันหนึ่งเวลาหนึ่งที่เราเกษียณอายุ เราไม่มีเงินเดือน เราไม่มีเรื่องของผลตอบแทน แต่เรายังมีเงินที่เราทำงานไว้ตั้งแต่วัยหนุ่มนะครับ ให้เงินนั้นยังสามารถดำรงชีพของเราได้ตลอดนะครับ เราจะรู้วิธีการในการที่สร้างความมั่งคั่งในชีวิต เพื่ออายุที่ยืนยาวนาน เพื่อครอบครัวของเราที่มั่นคงแข็งแรงได้อย่างไร ต้องเข้าโครงการนี้ครับ Money Saving กับ JTEKT นะครับ เพื่อนพนักงานทุกท่านครับ ผมเชิญชวนพบกับทุกท่านในวันเสาร์นี้นะครับ พลาดไม่ได้ครับกับ Money Saving Project ครับ